สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Ocean มหาสมุทรแห่งสติสัมปชัญญะนะคะ ก็เป็นช่อง YouTube ที่ผสมผสานระหว่าง Energy Medicine หรือการแพทย์แผนพลังงาน ร่วมกันไว้กับการสอนทางจิตวิญญาณเชิงลึก นะคะ เป็นการช่วยให้นักเรียนเล่นแร่แปรกรรม จัดสมดุลพลังงานลบ แล้วก็ขจัดอนุสัยไปด้วยเลยในตัว การเรียนการสอนของครูก็ไม่ยึดติดอยู่กับแบบแผนประเพณีลัทธิศาสนาอะไรใดๆนะคะ ครูใช้ทุกวิธีทางนะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาพูดในเรื่องของ เราคืออะไรนะคะ นะ และครูก็ใส่หัวข้อไปเลยนะคะ ว่าเราคือมหาสมุทรแห่งสติสัมปชัญญะ นะอันนี้ก็คือที่มาของชื่อช่องของครูนะคะ ถ้าเกิดใครสามารถที่จะไข นะคะ ว่ามหาสมุทรแห่งสติสัมปชัญญะนี้คืออะไรได้นะคะ ครูคิดว่า ชาตินี้ก็คงจะเป็นชาติสุดท้ายนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะทำไมครูถึงใช้หัวข้อวิดีโอนี้ว่าเราคือมหาสมุทรแห่งสติสัมปชัญญะนะคะ เดี๋ยวครูก็ต้อง เท้าความนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาให้ดีนะคะ เราลองวิปัสสนาอยู่กับตัวเอง อ่า แบบลึกๆนิ่งๆคนเดียวนะคะ เราจะรู้ว่าปัญหาของทุกความทุกข์ที่ที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย จริงๆแล้วมัน มันอยู่แค่ ความผิดพลาดนิดเดียวเอง นะคะ คือมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยโฟกัสกันผิดจุด นะ เราอาจจะโฟกัสไปที่ร่างกายใช่ไหมเออบำรุงบำเรอร่างกายนะ คิดว่าร่างกายนี้เป็นเราเนาะ แล้วเราก็อาจจะโฟกัสไปที่จิตใจนะคะ อ่า ทุกข์สุขเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเป็นเขาใช่ไหม แล้วเราก็ยังโฟกัสไปที่อารมณ์นะคะ อ่า แล้วเราก็ตอนนี้ก็หลายๆคนอาจจะโฟกัสไปที่พลังงานนะคะ แล้วก็ คิดว่าเราเป็นพลังงานด้วยนะคะ จริงๆไม่ได้คิดหรอกรู้สึกไปเลยว่าเราเป็นพลังงาน เป็นอารมณ์ เป็นจิตใจ เป็นร่างกายแล้วแต่ แล้วแต่ระดับสติปัญญา แล้วแต่ระดับการตื่นรู้เนาะ ถ้าว่าเรายังไม่ตื่นรู้เนี่ย เอ่อ เราก็จะโฟกัสไปที่ร่างกายซะส่วนใหญ่ บำรุงบำเรอร่างกาย ใช่ไหม หาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้สนใจที่จะมาพัฒนาจิตใจนะคะบางคนก็เรื่องรูปร่างร่างกายหรือเงินทองอะไรไม่ได้สนใจละมาสนใจเรื่องเออจิตใจฉันจะทำยังไงไม่ให้ฉันทุกข์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะหลายคนตอนนี้ก็อาจจะสนใจโฟกัสไปเรื่องของพลังงาน และอาจจะเกิดติดติดเพลินนะคะก็อยากจะได้แต่พลังงานดีๆพลังงานบวกนะคะก็เกิดความกลัวขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าฉันจะต้องไปอยู่ท่ามกลางผู้คนหรือสถานการณ์ที่มีแต่พลังงานลบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดการจำกัดตัวเองนะคะสร้างตัวตนนะคะเพราะเราเนี่ยโฟกัสไปที่พลังงานนะคะเราก็เลยกลายไปเป็นพลังงานเลย นะคะ ทีนี้ เรื่องที่มันผิดพลาดคือเราหลงลืมไปนะ ที่จะโฟกัสมาที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา นะอย่างที่ครูบอกไปก็คือมันไปทางร่างกายอารมณ์จิตใจพลังงานนู่นนี่นั่นนะคะ พอเราเนี่ยโฟกัสไปที่อื่นเราก็เอาพลังอำนาจของเราไปให้ไปให้จุดที่เราโฟกัสนั้นนะคะอย่างเราโฟกัสเรื่องพลังงานเราก็จะเข้าถึงพวกพลังงานจักรวาลนู่นนี่นั่นเพราะเราโฟกัสไปใช่ไหมคะการที่เราเอาสติของเราไปจดจ่อนะคะอย่างที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเราก็จะให้พลังงานนะคะ ทีนี้เนี่ยความผิดพลาดมันอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราโฟกัสผิดจุดเนี่ย นะโฟกัสไปที่อีโก้บ้างไปไปที่ร่างกายไปที่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เราจะหาความสงบไม่ได้ นะต่อให้สิ่งนั้นเนี่ยมันจะดีเลิศหรูแค่ไหนนะ เป็นพลังงานบวกเป็นบุญเป็นกุศล นะความร่ำรวยความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ ถ้ามันยังไม่ใช่ตัวเราเองเนี่ยเราก็หาความสงบสุขไม่ได้หรอก มันมามันก็มาชั่วคราวแล้วเดี๋ยวมันก็ไปนะคะ ทีนี้พอเราโฟกัสไปแล้วเอากำลังไปให้พวกเนี้ยนะของที่มันเป็นเปลือกนอกที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย เราก็จะออกจากสังสารวัฏไม่ได้ทำให้ตัวเองหมดทุกข์ไม่ได้เพราะหนึ่งโฟกัสผิดจุด นะคือเราไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราไปโฟกัสกันอยู่เลยไม่ใช่สิ่งที่เราพากันเอาจิตไปส่งออกนอกนะคะมันก็เลยทำให้เราไม่มีกำลังด้วยแล้วก็ไม่ไม่สามารถทำตัวเองให้หมดทุกข์ได้นะคะ ถ้าคุณจะเปรียบนะคะ ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไรก็ คงจะเปรียบเสมือนมหาสมุทรใหญ่อะนะคะ ที่ในมหาสมุทรเนี่ยก็อาจจะมีเรือลำน้อยอ่ามีเรือลำใหญ่ใช่ป่ะอาจจะมีเรือรบด้วยก็ได้ใช่ไหม แล้วก็มีฝูงปลาอาจจะมีขยะล่องลอยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเต่าทะเลอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในมหาสมุทรเนี่ยนะ ถ้าเราโฟกัสไปใช่ไหม ว่าเราเป็นเรือน้อยอ่าฉันมี identity สร้างตัวตนว่าฉันเป็นเรือประมงเอาอย่างนี้ละกัน เรือประมงที่ลอยไปในมหาสมุทรเนี่ยโอ้พอพายุมันมาพอคลื่นมันสูงเป็นไง เขาก็จะกลัวใช่ไหม ก็โดนคลื่นซัดสาดถาโถมบ้างอะบางทีก็เรือแตกเออทีนี้ถ้าเราไปโฟกัสว่าเราเป็นเรือประมงเป็นไงคะเราก็จะทุกข์เพราะห่วงว่าเดี๋ยวคลื่นลมมันจะมาเมื่อไหร่พายุมันจะมาเมื่อไหร่ ฮะเราอาจจะเป็นปลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะโดนฉลามกินแน่เลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะมีความเหิมเกริมนะฉันเป็นเรือรบนะติดหัวรบนิวเคลียร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยโอ้โหมีอำนาจมีอะไรใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดคลื่นมาทอร์นาโดเกิด นะฝนฟ้าคะนองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะใช่ไหมเออเนี่ยแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือไปโฟกัสกันผิดจุดอะบางคนก็คิดว่าตัวเองเป็นขยะไร้ค่าไร้ความหมายบ้างนะคะ เออแล้วทีนี้เป็นยังไงล่ะมันก็แน่นอนแหละคุณอยู่ในมหาสมุทรใหญ่ นะแล้วคุณไป identify ตัวเองนะไปกำหนดตัวเองไปล้อมกรอบนะสร้างตัวตนว่าคุณคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่ล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรอะขอนมงขอนไม้อะไรอย่างเงี้ย นะ แต่คุณนะโฟกัสผิดจุด คุณก็เลยทุกข์กันอยู่อย่างนี้นะ พยายาม แต่งเติมเสริม option พยายามไปเป็นอันนู้นเป็นอันนี้ไงแต่มันยังไม่เป็นตัวเองสักทีนึงเพราะไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร แล้วพอมันมีคลื่นเราก็กลัวกันนะเราก็กลัวพยายามที่จะให้คลื่นเนี้ยมันมันสงบลงนะเออแต่เราเนี่ยก็หารู้ไม่ว่านะจริงๆแล้วเนี่ย เราคือมหาสมุทร นะคะ ครูอยากให้เราทุกคนลองไปเป็นมหาสมุทรดู นะ เลิกจำกัดตัวเองว่าฉันเป็นเรือประมงลำน้อยหรือเป็นแค่ขอนไม้ลอยน้ำหรือเป็นแค่ เต่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะหรือเป็นเรือรบอลังการนะ เออเพราะอะไรเพราะถ้าเราจินตนาการตัวเราว่าเราเนี่ยกว้างขวางเหมือนมหาสมุทรเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงกลัวต่อคลื่นลมใช่ไหม ก้อนขี้หมาจะลอยมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเดี๋ยวมันก็ลอยไปถูกปะ เดี๋ยวมันก็สลายไปนะ อะไรที่มันแปลกปลอมจากมหาสมุทรอะสักพักมันก็จะละลายรวมกันเป็นความเค็มเหมือนมหาสมุทรนั่นแหละ เนาะคุณสมบัติก็เหมือนเหมือนมหาสมุทร พายุทอร์นาโดมาก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะมันก็เกิดขึ้นในมหาสมุทรนะ ก่อตัวเป็นน้ำวน แล้วมันก็เดี๋ยวดับสลายลงสู่มหาสมุทรคลื่นจะถาโถมถ้าคุณเป็นมหาสมุทรคุณจะกลัวไหม เพราะว่าคลื่นมันก็มันก็แค่ส่วนหนึ่งของเรา ไม่ว่าหายนะอะไรจะมานิวคงนิวเคลียร์จะมา มหาสมุทรก็ยังอยู่ แต่ก็อาจจะกระทบกระเทือนเลื่อนลั่นบ้าง นะน้ำเนี่ยอาจจะปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสี แต่เดี๋ยวสักพักก็เป็นมหาสมุทรพอเวลาผ่านไปใช่ไหม มันไม่ใช่แผ่นดินโอบล้อมมหาสมุทรนะแต่มันคือมหาสมุทรเนี่ยโอบล้อมแผ่นดินนะทั้งโลกเลยคือมหาสมุทรเพราะฉะนั้นมหาสมุทรอ่ะ มันก็แหดแห้งไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็น มันเป็นอย่างนี้ของโลกนะคะ ถ้าโลกไม่มีมหาสมุทรก็ไม่ใช่โลกแล้วอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่กลัวนะถ้าเราเป็นมหาสมุทรแล้วตัวฉัน ยิ่งใหญ่นะ ว่างรับได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าสึนามิจะมาฉันกลัวไหมไม่ต้องกลัว แต่ถ้าคุณเป็นเรือประมงเป็นนู่นนี่นั่นคุณก็กลัวไปหมดหรือเป็นคนที่ว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรคุณก็กลัวไง เพราะว่าน้ำเพราะว่าพอสึนามิมาก็อาจจะทำให้คุณตายได้ไง แต่ถ้าเราชิปโฟกัสว่าฉันน่ะ ไม่ใช่อะไรที่ล่องลอยหรือวัตถุแปลกปลอมในมหาสมุทรอ่ะ แต่พวกเราทุกคนคือมหาสมุทร แต่เป็นมหาสมุทรแห่งสติสัมปชัญญะที่กว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขต ไร้แบบ ข้อจำกัดอะไรใดๆเลยอ่ะ เพราะเราเป็นอะไรก็ได้ นะเรือลำน้อยจะเลื่อนคล้อยมาเราก็ชื่นชมเขา ขอนไม้ ใครจะว่ายน้ำมา ก็ชื่นชมเขา ชื่นชมเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ไปอ่ะ คลื่นมาก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับคลื่นเพราะคลื่นมันเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทร เพราะฉะนั้นอารมณ์จิตเจตสิกอะไรต่างๆเนี่ย มันทำอะไรเราไม่ได้เลยอ่ะ เพราะเราเปิดไปหมดแล้วอ่ะเราเป็นมหาสมุทรอ่ะ เราจะกลัวคลื่นไหมเราไม่กลัวหรอกแล้วเราจะบังคับควบคุมให้คลื่นมันนิ่งไหม เราไม่ทำหรอก แล้วมันทำไม่ได้คุณบังคับให้คลื่นลมนิ่งได้ไหมไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมดา ของการที่เรามาอยู่บนโลกใบนี้ เรามีกายสังขารเรามีจิตเรามีเจตสิก ถ้าอยากสนุกคุณก็แค่แบบเออเอากระดานโต้คลื่นมาค่ะเล่นไปตามคลื่นน่ะ นะคุณก็สนุกไปกับคลื่นไง แต่คุณจะบอก หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะคลื่นต้องสงบเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมอ่ะมันมีดวงจันทร์มันมีน้ำขึ้นน้ำลงมันมีกระแสลมอย่างเงี้ย ซึ่งทุกอย่างมันก็มีทั้งดีและไม่ดีอ่ะ ถูกไหมเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือหยุดอะไรได้เลยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นนะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ อย่าไป identify หรือให้ค่าตั้งค่าตั้งความหมายสร้างตัวตนขึ้นมานะคะ เมื่อเรามีตัวตนนะนั่นหมายถึงว่าเราก็ตกอยู่ในอำนาจของอีโก้พอมีอีโก้ปุ๊บเป็นยังไงคะขัดแย้งมั่งสิ้นหวังมั่งอ่ะ เอ่อเหิมเกริมมั่งอ่ะอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะหมองเศร้าส่วนใหญ่นะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่พอใจ ไม่สุขอะ พูดยังไงเพราะอีโก้มันไม่ใช่เราไง แต่เราก็ยังจะอุตส่าห์ไปเป็นตัวตน พยายามใส่เติมแต่งอะไรเข้าไปนะ ไม่เอาออกกันสักที พระพุทธเจ้าถึงบอกว่ามีแต่การละวางเท่านั้นไง ถึงจะกลับสู่บรมสุขได้ ถึงจะเข้าสู่พระนิพพานได้นะคะ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นเหตุว่าทำไมเรา เราถึงยังทุกข์ เพราะว่าเราเนี่ยโฟกัสผิดจุด เราไม่ใช่อะไรเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่กลุ่มก้อนนะ ไม่ใช่รูปร่าง ไม่ใช่อะไรที่เราให้ค่าให้ความหมาย แต่เราก็เป็นมันได้ทุกอย่าง แต่เราต้องรู้ว่า เฮ้ย ที่จริงแล้วเราคือใคร แบ็คกราวด์เราอะคืออะไร นะ เราต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคิดนะคะ กรอบประเพณี ศีลธรรมจรรยาบรรณทุกอย่างอะนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันก็ยังมีหมดอะค่ะ แต่เรารู้แล้วว่าเราเป็นใคร พอเรารู้ว่าเราเป็นใคร ตัวตนเราคือใคร ตัวตนที่แท้จริงนะ ไม่ใช่ตัวตนจอมปลอมอะ มันเหมือนเราได้กลับบ้านนะ พอเราได้กลับบ้านที่มันเป็นบ้านของเราอะ ต่อให้คุณไปนอนโรงแรมเลิศหรู หรือไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสนุกมากอะ แต่ที่ไหนมันก็ไม่สุขใจเหมือนที่บ้านเรา เมื่อคุณกลับถึงบ้าน คุณก็จะถึงเวลาที่จะได้พักผ่อนนะคะ คุณจะถึงเวลาที่จะได้พักผ่อนจริงๆสักทีนะคะ แล้วพอคุณรู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหน หรือคุณคือใคร ไอ้ ไอ้เจ้าความสุขนะคะ ความพอใจ บรมสุข ความโล่งโปร่งเบาอ่ะ มันจะออกมาเองอัตโนมัติ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ คุณก็จะอยู่กับอารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์พระนิพพาน ตราบจนสิ้นอายุไข มันไม่ใช่ความสุขที่คุณต้องทำหรือทรง หรือปรุงเข้าไป แต่มันเป็นการที่คุณเนี่ยได้รู้จักตัวเอง ได้เข้าไปในส่วนลึกของตัวเองนะคะ แล้วความสุขมันก็แค่เปิดเผยออกมา คุณก็ยิ้มกับตัวเองได้ อยู่กับตัวเองได้ อย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ต้องส่งจิตออกนอก เพื่อให้ใครเขามายืนยันตัวตนของเราเหมือนเช่นเคย วันนี้นะคะ ครูก็ฝากตรงนี้ไว้ให้คิดนะคะ ให้เรากลับเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง วิบากกรรมก็ต้องค่อยๆลดลงด้วยนะคะ อืม ต้องขจัดอนุสัยกันนะคะ สู้ๆต่อไป แต่หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้จะช่วยทำให้ทุกคนผ่อนคลายได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ